ตามตามตามสุดหล่อไปครับพี่กวางครับผมว่าเป็นยังไงครับในการเตรียมตัว
ตามครับตามครับ
ตามมา
ตามมาเลยครับ เราจะพาไปพบกับน้องๆอปสนะครับ ซึ่งเป็นผู้ช่วยเหลือเราตลอดการที่อยู่ Head to Do
ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับดีเจโชคครับวันนี้รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ดูแล ผู้กักตัวที่มาจากต่างประเทศนะครับผมก็ อี พี แรกเราได้ทำไปเรื่องการ รับปล่อยผู้กักตัวครับวันนี้เรารับบ้างครับผมมาชมบรรยากาศครับว่าการรับผู้กักตัวเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผู้กักตัวก็กำลังจะถึงแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็ ติดตามยังไงฝากติดตามช่องดีเจโชคด้วยนะครับผม ชมบรรยากาศในการรับ ตัวผู้กักตัวที่เดินทางมาจากต่างประเทศครับผมตอนนี้ก็ได้ดำเนินมาถึงที่โรงแรม เอช ทู ดู มาดูขั้นตอนกันว่าทำอะไรบ้างครับขั้นตอนมีอะไรบ้างในการเข้ารับกักตัวตอนนี้เป็นสิบสี่วันครับผม ตอนนี้เราก็จะเดินอปสครับผมผู้ที่ช่วยเหลือเราครับ ตามตามตามสุดหล่อไว้ครับพี่กวางครับผมว่าเป็นยังไงครับในการเตรียมตัว
ตามครับตามครับ
ตามมา
ตามมาเลยครับ เราจะพาไปพบกับน้องๆอปสนะครับ ซึ่งเป็นผู้ช่วยเหลือเราตลอดการที่อยู่ Head to Do เชิญเลยครับเชิญเชิญน้องๆอปส น้องๆยกมือไหว้ให้กล้องหน่อย
ใส่แมสด้วยครับใส่แมสกันด้วยนะครับโอ้โหดูครับเตรียมตัว
น้องๆยกมือไหว้ก่อนนี่ดูเตรียมตัว
ดูดู
ขาสั้นก็มีขายาวก็มี
อันนี้ เขาเรียกว่า กะเช้ากะคืนนี่มารวมกันเลยครับ วันนี้เข้าประมาณกี่คนพี่
วันนี้หกสิบหกคนครับ
ผมเราก็เตรียมพร้อมครับนี่คือการบรรยากาศในการเตรียมพร้อมครับก็มี
มีชุดป้องกัน
ชุด ป้องกันครับผมเป็นอย่างดี ก็เตรียมรอครับผมในการ เตรียม
รับผู้กักตัว
ใน ในการรับผู้กักตัวแล้วก็
ครับผมถูกต้องแล้วครับดีเจโชค
เตรียมกับไอ้นี่ครับ ยกกระเป๋า <laughs> ยกกระเป๋าแม้แต่ยกกระเป๋าเราก็ต้องมีการป้องกันครับผมป้องกันตัวเองครับกับชุด นะครับผมไม่ให้ ไปสัมผัสโดยตรงเนาะ
อืม
จากกระเป๋าครับผม
ไม่ติดเชื้อครับเราต้อง save ตัวเราเองก่อนครับ
จุดตรงนี้ก็ต้องบอกว่า ความพร้อมพร้อมของเรา
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มครับ
ครับผมเดี๋ยวก็ติดตาม
ทั้งทหารทั้งอปสนะครับ
ยังไงเดี๋ยวติดตามตอนที่ผู้กักตัวมาแล้วกัน ช่วงนี้ปิดก่อนช็อตนี้ปัง
อืม
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ ก็เดินทางมาถึงแล้ว เราก็จะมีรถ ทางขนส่งครับผมไปรับที่สนามบินสุวรรณภูมิครับที่มาโรงแรม เอช ทู ดู ตอนนี้เราก็มาถึง วันนี้ยอดจำนวนหกสิบสี่คนครับผมที่เข้าโรงแรมนะครับผม บรรยากาศรถบัสเราก็จะให้เข้าเราจะมี สถานที่ที่ลงเป็นการชี้แจงครับผมว่า ให้คำชี้แจงว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงในระหว่างวันที่สิบสี่เอ่อใช้เวลาอยู่สิบสี่วันครับผม บัสที่สองเราจะให้จอดประมาณนี้ครับผมจอดรอคิว นี่ก็บรรยากาศ เราก็จะมีผู้บังคับบัญชา ต้อนรับครับผมอย่างดี
ถ่ายยังมองกล้องนะ
เราก็จะมีการเก็บภาพบันทึกไว้ครับเรื่อยๆครับ นี่ครับผมแล้วก็เก็บภาพ ที่เขารอ ก็ไปดูบรรยากาศครับผมเราก็จะ ให้คนลงรถมา เฝ้านั่งข้างล่างนะครับผมในฟังคำชี้แจงครับ ตอนนี้ก็ กำลังลงมาครับผม ตอนนี้เราก็จะมีแพทย์ครับผมแล้วก็ ชุด พยาบาลนะครับที่ดูแลเรื่องดูแลสุขภาพและก็การต้อนรับ ครับผม ตรงนี้จะเป็นจุดหนึ่งครับผมเป็นจุดที่ รอฟังคำชี้แจงว่าการปฏิบัติ การพักเข้ากักตัว สิบสี่ วัน ต้องปฏิบัติยังไงบ้างทำอะไรบ้างครับผมก็จะมีผู้บังคับบัญชาที่มาต้อนรับด้วย ตอนนี้ก็ลงมาเกือบครบแล้วครับบัสแรกครับที่เรารับนะครับมันก็ จะเป็นคนมารอฟังคำชี้แจงครับผม อันนี้จะเป็นการอธิบายแล้วครับผมขั้นตอนอธิบายครับ
ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชี้แจงการปฏิบัตินะครับ ในการเข้าพักในเขตนี้นะครับ ที่นี่โรงแรมเอ็กซ์ทูยูอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมี คิว อาร์ Code นะครับ ด้านบนโรงแรม